น้องมานะ นะคะชอบเล่นแชมพูค่ะป๊าป๊าก็เลย ให้ไปซื้อ ที่วางแชมพูแบบ สูงๆหน่อยนะคะ
กุยตาปู ตาได้
เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้สบู่แชมพูแล้วก็ conditioner นะคะ ครีมนวดผมร่องรอยการเล่นของน้องมานะค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
届きない。届きない。
ดีมาก
届きない。
ดีมาก จ้า แดดร้อนมากเลยค่ะวันนี้ ไฟเขียวแล้วข้ามลูก วันหยุดคนญี่ปุ่นนะคะไม่มีที่ไปก็มาเล่นที่สวนสาธารณะกันค่ะกางเต็นท์พาเด็กๆมาเล่นนะคะ นี่ค่ะ ไปลูกปะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ はい、ありがとう。
コーラとか焼き合う。マスク置いとくで、ここに。
はい。
わかった。
แม่ถ่ายวิดีโอ <laughs> แม่ถ่ายวิดีโอ ให้
いい食べて。
เคนะให้อีหรอดูคางเปื้อนลูก
これ美味しいの？
ไว้หกหกหกลูกหกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Oh my god.
นอนเล่นใต้ต้นไม้รอพี่ไอน่าเล่นกับเพื่อนครับ พี่ไอน่าเล่นกับเพื่อน ไปปะไปเล่นกับ เล่นซ่อนหากับพี่ไอน่านะครับ นู่นไปซ่อนน้องสักไกลเลยนู่นนู่นนู่น นู่นเจอพี่ไอน่าแล้วไปอยู่ตรงมุมตึกนะ อัตตา
こっち、あ、こっち、こっちじゃない。こっちじゃない。じゃあまっすぐ行こう。ママバイバイ。こっち。また。
วันนี้นะคะแม่เอมีภารกิจคือจะเอาที่นอนเก่ามาทิ้งค่ะ เป็นที่นอนตั้งแต่สมัยแม่เอแต่งงานใหม่ๆค่ะ ก็10กว่าปีแล้วนะคะ ทิ้งที่นอนไปก็ยังเก็บสามีไว้อยู่ค่ะ การทิ้งขยะที่ญี่ปุ่นหรือ ที่โอซาก้านะคะ ที่แม่เออาศัยอยู่ค่ะ ก็มีขั้นตอนค่อนข้างจะยุ่งยากลำบากนิดนึง เพราะว่าที่นอนเนี่ยเป็นขยะกำจัดยาก แล้วก็เป็นขยะชิ้นใหญ่ เราจะต้องจ่ายเงินในการทิ้งขยะค่ะ วิธีการจะทิ้งขยะชิ้นใหญ่นะคะ ก็ต้องอันดับแรกติดต่อศูนย์รับทิ้งขยะของจังหวัดนะคะ อย่างแม่เอก็ติดต่อโอซาก้าซิตี้นะคะ แล้วเบอร์โทรของแต่ละเขตแต่ละอำเภอเนี่ยก็ไม่เหมือนกันค่ะ แม่เอก็ทิ้งศูนย์รับทิ้งขยะใกล้บ้านค่ะ ขั้นตอนที่2ก็คือเราต้องไปซื้อสติกเกอร์ค่ะ พร้อมชำระเงินที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็ราคาตามที่ตกลงไว้ตอนที่เราโทรไปติดต่อศูนย์รับทิ้งขยะนั่นแหละค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราต้องเขียนข้อมูลนะคะ ใส่ในสติกเกอร์ที่เราซื้อมานั่นแหละค่ะ แล้วเอาไปแปะที่สิ่งของที่เราจะทิ้งนะคะ เอาออกมาวางในสถานที่ที่เรา ได้ตกลงกันไว้ที่เขากำหนดมาให้นะคะ แล้วก็วางในวันเวลาที่นัดหมายค่ะ นี่คือสติกเกอร์นะคะที่ไปติดต่อ ทางจังหวัดโอซาก้านะคะ ก็เราบอกเขาว่าจะมาวันไหนวันไหนนะคะ แล้วเขาก็จะให้รหัสเรามา เนี่ยค่ะ 1,000 เยนนะคะสำหรับ
爸爸中国，
ที่นอนนะคะ
爸爸中国，
Semi W ค่ะ เนี่ยค่ะ
爸爸中国，
ที่นอนไซส์ใหญ่ก็น่าจะราคานี้ค่ะ
爸爸中国。
เพราะว่าเขาจะมีเขียนไว้เลยค่ะ ถ้าเป็นที่นอนก็ราคาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าเขาก็จะมาเก็บแล้ว แม่เอเอามา
爸爸中国。
วางไว้ตอนเย็นเนาะ การทิ้งขยะในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมี กฎ ต่างๆมากมายนะคะ อย่างเช่นเราต้องแยกขยะให้เป็นหมวดหมู่นะคะ และก็ ทิ้งตามวันเวลาที่เขากำหนด อย่างเช่นวันนี้ก็ทิ้งขยะสด ส่วนวันนี้จะทิ้งขยะที่เป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนแม่เอ้นะคะอยู่ในแมนชั่นค่ะ ซึ่งจะเป็นแมนชั่นที่พิเศษหน่อยค่ะ ก็คือว่าสามารถทิ้งขยะได้ ทุกวันค่ะ เพียงแค่ขอให้แยกขยะเท่านั้นเองค่ะ แต่ละหมู่บ้านแต่ละแมนชั่นนะคะ ก็จะมีนโยบายแตกต่างกันไปค่ะ นี่ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ที่นอนนะ
拜拜。
ขอบคุณมากนะ แม่ใช้ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลยลูก ป่ะ
我妈家在家，我妈。
ป๊าป๊าสั่งกระทะให้ใหม่ค่ะ แม่เอบ่นอยากได้ก็เลยซื้อเริ่มแรกสั่งสีแดงนะคะ แต่แม่เอบอกว่าสีแดงพอแล้ว มันไม่เหมาะกับผู้หญิงอายุหลักสี่อย่างแม่เอนะคะ เอาสีเบาๆลงหน่อยก็เลยสั่งสีม่วงเนาะ นี้ เดี๋ยวมาเช็คกระทะกัน ขนาด 26 เซนเนาะ แม่ชอบยี่ห้อนี้อะค่ะ ทีฟาวเนาะ ต้องเช็คก่อนนะคะ ว่าเบี้ยวหรือเปล่าอะไรจะได้เปลี่ยนเนาะ ดูคุณภาพนิดนึง
几个？
นี่ค่ะ
も使わせようとはしません。そんなある日、あ、ベッドがない。そら豆くんは慌てて探しました。ない、ない、ない、どこにもないよ。枝豆くんとグリーンピースの兄弟とさやえんどうさんとピーナッツくんにも聞いてみます。知らないよ、僕も知らない、私も知らないわ。みんな口々に言いました。どうしよう、僕の眠ると。